ในรายละเอียดต่อไป เราจะได้นำเรียน ให้คณะกรรมการของเราได้รับทราบ แนวทางนโยบายต่างๆ ก็
รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นดิน
รักใน
เพราะว่าโครงการ กข.คจ. ก็คือแก้ไขปัญหาความยากจน แล้วห้ามเฉลี่ยโดยเด็ดขาด แต่ว่าให้ดูจากการประกอบอาชีพ เงินตัวนี้ให้ใช้สำหรับรอบหนึ่งที่ท่านปล่อยเงินน่ะ แสดงว่าปีหนึ่งท่านจะต้องมีการปล่อยเงินครั้งหนึ่ง เพราะท่านเก็บเงินเข้ามาครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ พอพวกท่านประชุมกันปุ๊บ เก็บเงินเข้าท่าน เก็บเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว เงินนี้จำเป็นจะต้องเข้าบัญชีเด้อ มันเป็นการควบคุม เอาเข้าเลยมันก็บ่ถูก มันจะต้องเข้าไปเสริมเพื่อที่เงิน 280,000 มันจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี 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 อันนี้เข้าใจเนาะ ผู้ใดมีความจำนง อยากจะยื่นขอกู้ ขอยืมเงิน กข.คจ. พวกท่านก็ส่งชื่อมา ถ้าเกิดว่าพวกท่านยากในการที่จะเว้ากับชาวบ้าน ถ้าเกิดอยากได้พี่เลี้ยงมาเบิ่งนำ หนูก็จะมาเบิ่งนำ หนูในฐานะที่เป็นตัวแทนของเจ้าของเงิน หนูก็จะลงมาพูดให้ฟังเลยว่าเป็นระเบียบ ใจเนาะค่ะเนาะ
ไปให้ลงในแฟลชไดรฟ์
อ๋อ อันนี้หนู
ยกตัวอย่างนะ เก็บดอกมา 2,000 ยกตัวอย่าง แล้วล่ะ เขาจะเอา 2,000 เขาหมด หรือเขาเก็บไว้ 2,000 ก่อน
2,000
เอายกตัวอย่าง
2,000 เอกสารส่วนหนึ่ง ค่าน้ำมันไปโอนเงินอีกส่วนหนึ่ง แม่นบ่ แล้วก็สมทบกองทุนอีกส่วนหนึ่ง 2,000 มันเหลือเท่านั้นล่ะ ถ้าว่า
ภายภาคหน้านี่ ถ้าบ่เฮ็ดคือตามเพิ่นแจ้งที่เฮาเข้าใจได้ คือตัวเข้าใจเรื่องของตัวไม่เกี่ยว แต่อาตมาไม่เข้าใจ อาตมาต้องถามไม่เข้าใจ ถ้าไม่ทำตามที่เขาชี้แจง ผมจะทักท้วงที่ประชุมได้
เรื่องการ
เก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
เสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักในหากิน
รักเจ้าแผ่นดิน ท้องถิ่นเมืองไทย รักไว้ตลอดกาล สร้าง
ถ้าเกิดว่ามีปัญหา คนที่จะต้องรับผิดชอบเงินตรงนี้คือหัวหน้าทีมประธาน
ร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
ค่าใช้จ่ายไปแล้วนี่ ท่านกำนันสามารถเป็นคนรับ
ชนไม่พ้นเลย
ต่อไปนี้ไป
เคยไม่ย่อหย่อน
กูที่บ่ได้นะ บ่ได้ไปนะ ไปไม่ได้
เลือดชาวชน
ตอนนั้นผมได้เซ็นมาดีแล้ว
ทรหด เรามาพัฒนากัน เอาแรงพันให้หลากล้น ให้รักเร็วไว ทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืน
ปี 48 กับ 42 แสดงว่าพอปี 48 ผมลบเลย
มหัศจรรย์
เพราะว่าตัวนี้น่ะเป็นตัวที่ปริ้นออกมาจากกระดาษจากเครื่องแล้ว
รักแผ่นพื้นดิน
นี่แหละ คปต. แต่ว่าตอนนี้เป็น คปต. แต่ตอนนี้เป็นพัฒนากรแล้วต้องเซ็น มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอกสาร คปต. เป็นคนเซ็น
ร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง